ผมมีตุ๊กตาวิเศษ เป็นตุ๊กตาที่สามารถแปลงร่างได้ทุกสิ่งที่ใจผมต้องการ
ทำไมวันนี้คุณให้ฉันแปลงร่างเป็นคนล่ะคะ
ก็ฉันเบื่อที่จะแปลงร่างเธอเป็นสิ่งของแล้วอะ
แล้ววันนี้คุณจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะคะ
แค่แปลงร่างเป็นสาวสวยขนาดนี้เนี่ย ก็คงมีอยู่เรื่องเดียวแหละ
อะไรล่ะคะ
เธอช่วย ตัดเล็บขบให้ฉันหน่อยสิ มันเริ่มจะเป็นหนองแล้วอะ
ได้ค่ะ
เจ้าโอ
ว่าไงคะ วันนี้ให้ฉันแปลงร่างเป็นอะไรดี
กระดาษจะช่วยหมดอ่ะ เธอแปลงเป็นกระดาษช่วยหน่อยดิ
ได้สิ
อึ๊บ อืม เธอทนเหม็นหน่อยนะ
ได้เลย สบายมาก
เจ้าโอ
ว่าไงคะ วันนี้จะให้แปลงร่างเป็นอะไรดี
ฉันหิวอ่ะ แต่ฉันก็ไม่อยากอ้วน ฉันกินอะไรดีอ่ะ
อืม ผลไม้ดีไหมคะ
ผลไม้อ่ะ โอมนี่มันบักแตงโม โอมนี่มันบักส้มโอ โอเนี่ยเป็นมะพร้าวน้ำหอม เอ้า รองเท้าฉันหายไปไหนวะเนี่ย เจ้าโอ
ว่าไงคะ อยากให้ฉันแปลงร่างเป็นอะไรดี
รองเท้าฉันหายอ่ะ เธอช่วยแปลงร่างเป็นรองเท้าให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ โอ๊ย ฉันเจ็บ คุณเหยียบฉัน
อุ้ย เออ เธอเจ็บเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันใส่แบบนี้แล้วกัน
วันนี้อยากให้ฉันแปลงร่างเป็นอะไรดีคะ
เธอออกมาทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้เรียกเธอออกมานะ
คอแห้งไหมคะ เดี๋ยวฉันแปลงร่างเป็นน้ำหวานให้
เธอไม่ต้องแปลงร่างอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันมีตุ๊กตาตัวใหม่แล้ว
มันดีกว่าฉันตรงไหน
ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย เสกเงินได้ยังไงล่ะ
ทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะว่าตุ๊กตาอย่างเราแปลงร่างได้แค่เจ็ดสิบสองครั้ง ถ้าแปลงร่างครั้งที่เจ็ดสิบสามต้องแลกด้วยชีวิต
ปล่อยให้เขาเข้าใจผิดอย่างนั้นแหละครับ ดีแล้ว ผมกลัวว่า เขาจะแปลงร่างเพื่อผมอะ
หมอตรวจพบว่าดวงตาของคนไข้ทั้งสองข้างกำลังจะบอดสนิทนะครับ
พอจะมีทางรักษาไหมครับ
มีอยู่ทางเดียวนะครับคือต้องผ่าตัดเปลี่ยนดวงตาใหม่
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอช่วยผ่าตัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
คนไข้ครับ การที่จะเปลี่ยนดวงตาใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันต้องรอให้มีคนบริจาคดวงตามาเท่านั้น
ฉันจะแปลงร่างเป็นดวงตาให้คุณเอง
อย่านะ ถ้าเธอไปง่ายครั้งเดียวอ่ะมันต้องแลกด้วยชีวิตฉันไม่ยอมหรอก
เชื่อฉันเถอะให้ฉันทำเพื่อคุณเถอะนะ
เอาแบบนี้ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าตัดเอาดวงตาของคุณข้างหนึ่งอะเอามาให้เขา พวกคุณอะ จะได้มีดวงตากันคนละข้าง
ได้ค่ะหมอ
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันใช้ตาคนละข้างโดยไม่เสียใครไป